ชุดบัวเหรอ ไม่ได้ไม่มีทาง มาสร้างตรงนั้นตรงนี้นะ คิดงั้นเหรอที่จะมาทำร้ายนะ ฐานทัพข้าจะมาลองของสินะ เจ้านะ ทางสุดนี่กำแพง เดี๋ยวพวกมนุษย์เสียดาย ปกป้องได้ปะ ป้องฐานตัวเอง ว่าไง เด็กเลว นุจริงๆ มองหน้าตาน้ำเงินไอ้ตาน้ำเงิน จะร่วมมือหรือว่า จะรวมกลุ่มหรือว่าเล่นเดี่ยวเอ็ก
เล่นเดี่ยวดีกว่าเนาะกล้องเนาะ
เออดีดีดี เออเล่นเดี่ยวดีกว่า เอ็กแต่เอ็กต้องระวังอย่างนึงนะ
ทำไม
มียิงด้วยน่าจะ
สร้างบุญใหญ่ไหมเนาะ
ข้ามาเซิร์ฟเร็ว
เดี๋ยวคลิปหน้า
มันรวมได้กว่านี้อีก
ก็ก็คลิปหน้าสร้างปราสาททองปะทะเพชรเอาไหมแล้วก็อยู่ฝั่งสร้างปืนใหญ่ก็ได้
ไป ไปตรงขึ้นบิน
อืม
ไปตรงขึ้นบินเร็ว
มาพร้อมกล้องพร้อม
อันนี้โอ้เหลือไม่แค่สอง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
map แล้วน่ะเหลือแค่สอง map อะ อันนี้
อ่า
map ของปลอม map โหลด
ไอ้บ้าไอ้ไอ้โอ้ฉลาดก็เนาะ กูจะทำ
ไอ้ก้องเอาเร็วๆ
เออก็ มากูจะเล่นแล้ว
เราเบื่อนะ
<laughs> ขอเลิกก่อน จะขอเลิกไป
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเอาปีกก็ได้เอาปีกก็ได้ เอาแผนที่ก็ได้เอาแผนที่ รอบนี้เพิ่มใครเอาปีกไปเยอะปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครไปเอาปีกไปเยอะปะ
โอ้
กล้อง
โอ้กูตามจริงกูหยิบมาอันนึงแล้วก็มีคนโยนให้กูอันหนึ่ง
เออ เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบไปดิ
ไอ้ดอกก้อนกูด้วย
หลบไอ้น้องหลบเออ แค่นั้นแหละกูกินยา
เจ้าพร้อมยัง
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมเว้ย
ไป
ยังไม่เสร็จเลย
เปิดแล้ว เริ่มเปิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเลย
สาม สอง
อย่าพึ่ง
หนึ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโดดนะ
เอาไอ้สัตว์โดนรอด
ไปแล้วบ๊ายบาย
โดดนะ เดี๋ยวดิ
เฮ้ยกูรอดเฮ้ยกูรอดเฮ้ยเจออาวุธแล้วเจอมีดแล้ว มีด
เอาเอาอาวุธมาให้ผมหน่อยเร็วๆเอาเกาะเอาเกาะหน่อย
เอาไอ้สัตว์
เฮ้ยเอาน้ำเงินไป โชคดีเป็นเกาะเสีย เฮ้ย เดี๋ยวน้ำเงิน
โอ้ยขโมยกล่องของกูอ่ะ
สามสิบ
กูตายสัตว์
ทุบทุบอีกแล้วกูจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ เกิน
ต้องตายแล้วเอาชนะ ไอ้เหี้ยโอ้งงอ่ะ โอ้รอดหนึ่งคน
กูตาย
โอ้ไอ้สัตว์เอ้ย โคตรโอ้เลยอ่ะ มีที่เกิดไป
เอ้ยกูรู้วิธีชนะพวกนี้เว้ย ปืนใหญ่อัดอากาศ
ระเบิดโอ้ยสัตว์ ปาระเบิดใส่ตัวเองด้วยก็เหรอ
ระเบิด ระเบิด
โยนระเบิดมาได้ก็ โยนระเบิด
ไม่ใช่สามสี่ตัวได้สัตว์เอ้ย
โอ้โห
แบกอาวุธมั้งไอ้ห่าแบกอาวุธมั้ง
เจออาวุธแล้วเจอเกาะแล้ว
เอาหมวกมา
ของพี่
เอาของกูมาเอาของตัวให้หมดเลย
นี่ยา ไอ้หมอไอ้หมอ ไอ้หมอด้วย
ไอ้กูจะระเบิดด้วยเฮ้ยเฮ้ยยากล่องยา
ไม้ทุกคนไม้ทุกคน
เย้ก็ได้กล่องยาคืนแล้ว
เฮ้ยดับเหล็กดับเหล็ก กระสุนเพียบเลย เอาเรื่อง
เฮ้ย
เฮ้ยปืน
เอากู้เชี่ย
อ่าเอาไปที่กรอบไปไอ้สัตว์
เจอ เจอเกาะด้วย
ไอ้นายได้มาได้มาเอ๊ะปืน
เรามีแค่ปืนกระบอกเดียว
กระสุนไม่มีกูไม่ กูไม่มีปืน
กูมีแค่ปืนกระบอกเดียวเนี่ยเอาได้เอาดาบไหมเอาดาบไหม เอา
โอ้มีดาบสองเล่มตัวก็
อืม
ตอนนี้ตายหมดยัง
ลูกขนมมีแค่นี้อ่ะ
สู้เลยสู้เลยตายหมดยัง
มาสู้ ยังยังยัง สู้เลยนะโอ้
เราเริ่มเริ่มนานแล้ว
เริ่มแล้วเหรอ
อืมเริ่มตั้งแต่เริ่มเกมแล้ว อืมอีกเป็นล้านกูเป็นล้านกูแน่เลย
เฮ้ยกระสุนเจอกระสุน
บ้ามาแต่เขากัน
ไอ้สัตว์ยังไม่พร้อมเลย
มาดิมาดิมาดิอีกก็
ไอ้สัตว์ เก็บไฟโคตรเถื่อน
กูเดินเข้ามาใกล้แล้ว ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ เฮ้ย ตีเอาจะเป็ดตีขอเป็ด
สกิลพระเอก
ไป นะตายกูชนะ ออกจากเซฟไปเลย
โอเคเอาจากเซิร์ฟ โอเคมา วันนี้อยู่ตอนนี้อยู่เซิร์ฟกล้อง
เราจะ
ก่อนที่จะวางทหาร
ครับ
มาช่วยกันสร้างแมปก่อน
ใช่สร้างปราสาทดีกว่า
ไป พื้นแผ่นดินสร้างพื้นแผ่นดิน